เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu นะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำทีมเดธละกันที่ผมใช้ผ่านฝันร้ายต่างๆนะ เอาแค่ผ่านพอนะ เราไม่ต้องเอา3ดาวก็ได้ แต่ถ้าเราขยัน เราก็สามารถเก็บ3ดาวได้จากด่านฝันร้ายนะ เราสามารถไปไล่เก็บได้นะครับ แต่ถ้าเอาแค่ผ่านก่อนทีมเดธเนี่ยสามารถนั่งปล่อย auto ได้เลยนะ ก็ทีมที่ผมใช้นะ แต่ผมจะแนะนำทีมก่อนละกัน เราไล่จากฝันร้ายที่รู้สึกว่าทีมกายภาพจะเริ่มไม่ไหวแล้วละกัน ที่แบบมันตายอ่ะ มันเล่นไม่ไหวนะครับ ก็ตั้งแต่8นะ ไอ้พวกท่าเรือ8เนี่ยจริงๆทีมเดธก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเจอตัวสถานะเยอะนะครับ เจอสถานะเยอะเนี่ยอย่าง8ทีมกายจะเริ่มไม่ไหวแล้ว damage ไม่ถึง damage ผมทีมกายผมอ่อนนะ ไม่รู้ว่าอ่อนหรือเปล่าก็ดูเอาละกันครับ เนี่ยประมาณนี้ยังไม่ไหวเลยนะครับ <laughs> มันไหวแหละแต่มันช้าครับ บางทีมัน fail นะครับ ผมชอบปล่อย auto แล้วไปทำอย่างอื่นนะ ก็ทีมเดธหลักๆจริงๆนะครับ มีแค่นี้นะครับ จริงๆมีแค่อากิล่ากับ น็อกซ์นะ2ตัว จริงๆมีแค่2ตัวนะครับ น็อกซ์เนี่ย ถ้าเป็น C ไม่ถึง C2 นะ ไว้หน้าครับ <laughs> ไว้ข้างหน้านะ แต่ถ้า C ไม่เยอะ C เยอะแล้ว C2 ไว้หลังได้ครับ สาเหตุที่น็อกซ์ไว้หลังได้ เพราะว่าถ้าเป็น C2 ใช่ไหม เขาจะมี skill ยั่วยุใช่ไหมskill โล่นรกเขาจะยั่วยุศัตรูได้นะครับทำให้เวลาเรามายั่วยุอยู่แถวหลังตัวเดียวของน็อกซ์นะ เขาจะยั่วยุศัตรูเข้ามาตีที่แถวหลัง และศัตรูบางตัวเนี่ยเขาจะมีท่าที่เป็นศัตรูเดียวกับสร้างความเสียหายทั้งแถวของเราใช่ไหม มันจะทำให้ตัวอื่นในทีมเราไม่โดน damage นะครับ น็อกก็จะช่วยได้ในส่วนนี้นะผมเอาไว้แถวหลังตัวเดียวนะอากิล่าตัวหนึ่งนะ ก็น็อก status ทำประมาณไหน น็อกผมใช้ status ประมาณนี้นะครับ ใช้เซต ผลเข้าเป้านะครับ อัตราปรับใช้ผล 10% นะ ทำยังไงก็ได้ให้เลือดอัตราบล็อก เยอะที่สุด เยอะให้ได้มากที่สุด ส่วนผลเข้าเป้า ผมแนะนำ 30% ขึ้นไปก็เพียงพอแล้วนะ 30% ขึ้นไปนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรามีอากิล่าในทีมนะ เรามีอากิล่าในทีมเนี่ยศัตรูตามด่านฝันร้ายหรือหอเนี่ย มันจะอยู่แถวๆนี้ครับ26 30 ที่ผมเจอเยอะสุดในตอนนี้นะ ในตอนนี้คือต้านทานผลเนี่ย 40% นะ ซึ่งน็อกเราทำเนี่ย ผลเข้าเป้า 20-30 ก็พอแล้วครับ แล้วมีไหนจะมีลดต้านทานผลที่เป็น passive ของอากิล่าอีกนะครับ ก็อากิล่ากับน็อกทำของคล้ายๆกันเลยครับ เป็นเซต บล็อก HP บล็อกเลือดผลเข้าเป้า 40-50 เซตผลเข้าเป้าปรับใช้ผลนะ เหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับอากิล่ากับน็อกซ์เป็นไปได้ก็ up skill นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราจะทำทีมนี้เล่นจริงๆนะพยายาม up skill ละกัน คือ 5% ก็ต้องเอานะครับเนี่ยอัตราปรับผลเดทเป็น 40 ก็ต้องเอานะ 5% นะ ก็ อากิล่าบนล่าง skill 1 skill 2ของอากิล่านี่ค่อนข้างมีประโยชน์นะมีเร่ง turn dead นะแล้วก็แปะ turn dead link นะครับแล้วก็น็อกนะทั้งคู่ทำเซตเหมือนกัน ทีนี้ 3 ตัวที่เหลือ ถ้าตรงนี้ใครมีโรซี่ใช้โรซี่ใครมีคริสใช้คริสแต่ถ้าใช้คริส อาจจะปรับวิธีการเล่นนิดนึงเพราะว่าคริสเขาเนี่ยเวลาศัตรูตายอ่ะฟื้น HP เท่ากับ 20% ของพลังโจมตีกายภาพใช่ไหม อาจจะปรับนิดนึงอาจจะมีพลังโจมตีแซมมานะครับอาจจะมีพลังโจมตีแซมมาแต่ทำยังไงก็ได้ให้คริสเขาตายยากที่สุดละกันนะ มันบางมากนะครับคริสเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโรซี่ใช้โรซี่ละกันนะนี่ผมใช้โรซี่นะครับใช้โรซี่นะ ส่วน2ตัวที่เหลือเลือกใช้เอาตามสถานการณ์นะครับยกตัวอย่างนะอันนี้เราเจอนะครับเจอพวกนี้ไม่มีอะไรนะเนี่ย ลดต้านทานผลอัมพาตมีอัมพาตใช่ไหม เราอาจจะใส่ วิกตอเรียมาตัวหนึ่งนะเพราะว่าทีมเดธเนี่ยถ้าโดนซีซีก็คือแข็งครับทำอะไรไม่ได้ครับมันเสีย turn นะสำหรับคนที่จะเก็บ3ดาวเราจะใส่วิกตอเรียมาก็ได้ตัวหนึ่งแล้วอีกตัวเราอาจจะเอา heal แน่นๆมามันก็จะมีอลิสตัวหนึ่งอลิสก็คือใครมีก็ใส่มานะครับอลิสตัวหนึ่งนะครับเนี่ยผมใส่อลิสมาแล้วกัน heal ตัวหนึ่งแล้วแก้อัมพาตนะ เวลาเล่นผมจะเปิดได้บนอากิล่าเสมอแล้วก็บนน็อกซ์นะครับแล้วก็ล่างโรซี่แล้วก็ค่อยไปล่างน็อกซ์อะไรอย่างนี้นะเรามาดูนะอันนี้86นะมันไม่ยากหรอกครับแต่ว่าบางคนก็ติดนะ ผมมาลองฝันร้ายที่มันแบบว่าจบไวๆให้ดูอ่ะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะนานนะครับถ้าไปเล่นแบบว่า10 20 30เดี๋ยวบางทีมันได้รีนะ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่ม
นี่ครับอากิล่าแปะไปติด2ตัวนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหอแต่ผมคงเล่นให้ดูไม่ได้นะครับหอนะครับเพราะว่ายับหมานะครับผมถึงชั้น210นะครับ ทีมเดสมาเล่นไม่ไหวนะครับ210นะโดน damage จัดเลยครับ ก็มีแค่นี้แล้วก็วนแค่นี้ไปเลยครับ เนี่ยวนแค่นี้ไปเลยครับเนี่ยพอหมดแล้วแล้วก็ล่างน็อกนะเพราะว่า turn หน้าเนี่ยลิงอากิล่าจะหายนะครับเนี่ยลิงอากิล่าจะหายเนี่ยเราล่างน็อกรอเลยครับ ล่างน็อกรอ ทีนี้ศัตรูก็จะมาตีแต่น็อกเห็นไหม
ข้าจะฉีกเนื้อเจ้า
แล้วเราก็ลากอากิล่านะครับเพื่อเคลียร์มอนนะเร่ง turn เดสนะครับ
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า
เรียบร้อย แล้วก็รอ skill cooldown เพื่อฆ่าตัวที่เหลือนะครับ ตายเหลือตัวเดียวนะครับอันนี้ทุกตัวผมใส่แหวนเดสหมดนะตัวที่มันเป็น ตำนานนะตัวที่เป็นทีมเดสเนี่ยผมใส่แหวนเดสหมดเลยนะครับ ก็บนอากิล่าก่อนเพื่อลิง damage นะครับ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
เพื่อให้ทีมเรายืนได้นานที่สุดไม่ติดนะครับดวงไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ วิธีการเล่นทีมเดธ ในด่านธรรมดามีแค่นี้ครับถ้าใครยังไม่ได้3ดาวก็รีแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมหอกันเลยทีมหอนะ หอ210มันเล่นให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าผมติด210นะครับแล้วก็หนักจัดเลยครับมันเล่นนานนะครับไม่รู้จะต้องรีกี่รอบผมไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วไม่รู้จะต้องรีกี่รอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตั้งแต่160เลยแล้วกันอีกทีนึงนะ เหมือนเดิมถ้าใครมีทีมแบบเมื่อกี้จัดทีมแบบเมื่อกี้แล้วเอาแก้สถานะมานะมันจะมีชั้นที่พิเศษยกตัวอย่างเช่นชั้น170นะ170 cc เยอะนะครับแต่ชั้นนี้เนี่ยร่างน็อกซ์ก็ช่วยได้แก้อติพรายนะแต่ว่าผมจะแนะนำเป็นรีมากกว่า ทีมที่ผมผ่านไอเนี่ยผมใช้รีนะครับน็อกซ์นะครับ ยูอิ <laughs> รีน็อกยูอิรีน่าอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผมมาดูแล้วกันว่าเล่นยังไงเล่นให้ดูแล้วกันแต่ว่าอย่าหวังเยอะแล้วครับเพราะว่า2ชั้นที่ลงท้ายด้วยเลข0นะมันยากครับ ผมคงไม่น่าจะผ่านหรอกครับก็เนี่ยเจอยอนฮีเจอหลับเจออัมพาตเจอหินนะ3อย่างเจอเร่ง turn ของซิเวสซ่านะครับแล้วก็ skill ดับศูนย์ของจูรินะ ผมจะเปลี่ยนลูซี่เป็นอลิสละกันเอามาช่วยนะ เอามาช่วย heal นะครับช่วยดึงเลือดนะอลิสอยู่ไหนครับ ลองดูแล้วกันผมไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะ
แล้วสินะคะ
เอายูอิมาช่วยชุบนะเผื่อเจอดับศูนย์จูริแล้วไม่ตายกันนะครับเผื่อรอดนะครับ <laughs> เผื่อรอดนะครับแล้วก็ไม่รู้จะผ่านไปด้วยนะลองดูครับ
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ปัญหาของทีมเนี้ยคือ ถ้าไต่หอชั้นสูงๆอ่ะ
ช่วยเหลือทุกคน
แล้วเราโดนซีซีโดยที่ไม่ได้วางตัวแก้มาบางทีเราโดนชุดเดียวตายมันจบเลยนะครับ
ต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
พอมาโดนซีซีชุดเดียวตายเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ย ปักไปล่างโรซี่แล้วก็ล่างน็อกซ์เหมือนเดิมนะครับ เพื่อล่อให้โดนตีนะอัมพาตครับโดนช็อตไม่เป็นไรน็อกซ์โดนช็อตก็ล่างน็อกซ์ไปเลยก็ได้ครับ ระหว่างนี้เราก็รอ
ลมแห่งทะเลทราย
พวกนี้มันตายฮิวอลิสรอครับ
ฉา จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพยา
นี่ครับ
จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
โอ้โห ไม่ได้เล่นครับผมบอกแล้วไง
ประตูแห่งความ
แต่ไม่เป็นไรนะเราก็เน้นยืนรอเขาตายไปครับเนี่ยอีก turn เดียวเขาก็ตายกันแล้วครับ
สาไม่มีวันกลับ
โดนดับศูนย์จูริแล้วนะครับ
ไปก็ไร้ความหมาย
ถ้าไปห้องสุดท้ายเนี่ยตายมีโอกาสตายได้เลยนะครับเพราะว่า จูริดับศูนย์เนี่ยแล้วตัวอื่นมันตีแรงกันมากครับในห้องสุดท้าย นี่ครับจูล่าครับ
จงยอมรับชะตากรรมที่ถูกกำหนด
เร่ง turn ครับตายไป2ครับ
ยา
นี่มีแค่นี้แหละครับ ฮิวน้องยูอิรอครับชิวๆครับ ต้องเล่นใจเย็นๆนะเล่นทีมถึกเด็ดนะครับเราต้องใจเย็นๆนะค่อยๆฮิว เดี๋ยวมันจะแพ้นะครับ
เริ่มการตัดสินคดี
นี่ครับ บนอากิล่าผมจะเก็บไปใช้ตอนเข้าเฟสหน้าตลอดหน้าเสมอนะเอาไม่ติดครับ จบแล้วครับ
ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่
เล่นนานครับหอเนี่ย
ข้าจะทำลายความชั่วร้ายด้วยดาบแห่งการลง
<laughs> ไม่ติดเลยไม่ติดเลยครับยาฮู ไม่ติดเลยครับไม่เป็นไรก็ล่างน็อกไปก่อน ให้ล่อซื้อไป
พบช่องโหว่
ระหว่างนี้ก็รอเด้งเลือด บนอากิล่าก็ได้ครับไม่มีทางเลือกแล้ว
ช่วยเหลือทุกคน
ติดแล้วครับซิเวต้าครับกว่าจะติดครับ
ความยุติธรรม
ไม่เป็นไรครับรอไปครับ อ้าวทีโอ้ตีติดแหวนเด็ดครับเราไม่เหลือ skill ไว้ใช้แล้วครับรับตีนครับ รับเท้าครับรับเท้ายาวๆครับทรงนี้ครับ เพิ่มเกาะก่อนครับเพิ่มพลังป้องกันก่อน
หา
รับเท้ายาวๆครับ โดนอัมพาตต่อครับทั้งวันนะครับเนี่ยเล่นทีมเดธครับทนนิดนึงครับ นิวครับ
อำนาจแห่งแสงจะลงทันการทำลายล้าง
ต่อไปครับไม่เป็นไรนะเห็นไหม เขาทำ damage เราแทบไม่เข้าเลยนะแต่ในหอเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าพอเข้าช่อง3ไปอ่ะมันจะแตกต่างจากห้องก่อนหน้านี้ลิบลับนะครับ
ไปพร้อมจันทรา
เนี่ย
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
ฮิวน้องยูอีครับ อ่ะมาตาเราเอาคืนแล้วครับเขาไล่ซีซีครบแล้วนะ
ลงในทรายแห่งกาลเวลา
หมดแล้วนะไม่เหลือแล้วนะครับตาเราเอาคืนบ้างครับ ตายไปตัวหนึ่งครับยูชินครับดีเหมือนกันครับ
พายุแห่งทะเลทราย
โอ้โหให้ตายเถอะ แปลกปะเนี่ย <laughs> ผมรอไล่บนอากิล่าอยู่นะครับ โดนดับศูนย์อีกครับ
ภาคษา
ไล่บนอากิล่าครับ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
ลิงก์ก่อนช่วยเพื่อนก่อนครับ
ได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
ล่างน็อกครับล่อตีนก่อนครับล่อซื้อก่อนจะตายกันหมดแล้วครับ ตายแน่เลยครับโอ้ยังไม่ตายกันอีกครับ ฮิวครับ <laughs> ยังไม่ตายกันอีกครับเหลือเชื่อจัดครับ
ประตูแห่งความลับ จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
ฮิวไปเรื่อยๆครับ ต้องอดทนครับเล่นทีมเดธแล้วมาเจอซีซีเยอะๆอย่างเงี้ยต้องอดทนครับ
คืนชีพยา
ทำไงก็ได้อย่าให้ตัวละครเราตายครับ
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้ง
โดนอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับชิลครับแบบนี้ทั้งวันก็ยังได้ครับ
ทำลายความชั่วร้ายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
ไปแล้วครับจูริครับทั้งวันครับเรื่อยๆครับ
ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
เดี๋ยวบนน็อกซ์ก่อนแล้วค่อยล่างน้องยูอิเพื่อฮิวครับ
ความฝัน
ไปแล้วครับ
แสนน่าเบื่อ
ซิเวสต้ามันไม่ค่อยติดเลยครับตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะไอซิเวสต้าเนี่ย ฮาโบนากิล่าไปเลยละกันครับ
กลับคำ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
เอาซิเวต้าติดแล้วนะ ยังมีผลลิงก์อยู่นะ ตีติดเด็ดหน่อยดิสักคนนึง เล้งเธอเลยละกันครับ
จบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า
เพราะผลลิงก์เรายังอยู่ไง
ยะ
เพิ่มเกาะครับ
ยะ
เดี๋ยวเข้าเธอสุดท้ายเราต้อง เดี๋ยวผมจะล่างน็อกซ์เพื่อล่อซื้อนะครับ อ่ะ นี่ครับ ไม่รู้จะโดนซีซีหรือเปล่านะ โดนซีซีครับ อย่าช็อตน็อกก็พอครับ โอเคครับ น็อกล่อซื้อให้เพื่อนได้ครับ โอเค มาครับ
จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
เป็นหินครับ นี่ครับ ผมว่าตาย ผมว่าเรียบร้อยไปแล้วครับ อลิสตัวแรกครับ
เปิดร้าน
อ่ะ ปะไป โอ้โห ติดแค่ตัวนี้ตัวเดียว น็อกครับ
ขจัดความชั่วทั้งปวง
ในห้องสุดท้ายมันยากนะเนี่ยผมแตกหลายรอบแล้ว ต้องมานั่งรีหลายรอบครับ
ความมืดจากห้วงอเวจี
โอเคติดซิเวต้าครับ
จง ไปพร้อม
เดี๋ยวชุบอลิสละกัน ชุบอลิสมาฮิวเพื่อนก่อนครับ โอเคครับ ไม่ได้ชุบแล้วครับ <laughs>
ลมแห่งทะเลทราย
ไปหมดครับ เรียบร้อยครับ ลมแห่งทะเลทรายครับ แตกนะครับ หลับหอ 210 ก็ประมาณนี้ละกัน ก็เกือบผ่านนะ เอาจริงๆอ่ะ
ต้องถูกควบคุมตาม
จริงๆมันผ่านได้นะผมว่าแค่ต้องรีหลายรอบแล้วก็กะ skill ดีๆนะครับ เมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยด้วยแหละ ก็ประมาณนี้สำหรับทีมเดธนะ คริสเนี่ยมันไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แล้วมันบางนะ ตัวมันทำยังไงก็บางนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ก็เนี่ยเป็นทีมเดธที่ผมใช้นะ ผ่านมาจนถึงนี้จริงๆมันเป็นคริสด้วยนะ จริงๆ UE เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นคริสด้วยนะครับ ศาสตร์4เดธนะครับ ช่วยได้เยอะนะ แต่ ถ้าไม่มีคริสก็ปรับใช้ตามสถานการณ์ เอาฮิลมาเพิ่ม หรือเอาตัวที่เพิ่มพลังป้องกัน หรือลูซี่หรืออะไรเงี้ยมาฮิลเพิ่มนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม